แสงตะวันนะครับ นี่ก็โอ้โหจอมเดิมพันทั่วเกาะภูเก็ตเลยครับ
ก็เรียกว่ากินเดิมพันมาแหมแทบจะราบเรียบเลยนะครับวันนี้มาเจอกับบรูโน่เมเนเซสครับ
โอ้โหเดินสาวกันเลยครับหนุ่มแซมบ้าครับ แหมแล้วซ้อมอยู่ที่ค่ายละไมมวยไทยครับค่ายนี้นี่ โอ้ทำมวยแข็งแรงครับ
ในขณะเดียวกันแหมสิงห์ป่าตองนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในภูเก็ตแล้วครับ
โอ้ถูกคู่ครับคู่นี้
เดินเข้าหาเลยนะครับบรูโน่ ได้เปรียบรูปร่างครับในเรื่องของส่วนสูง
สมิงน้อยดักด้วยศอกนะครับ
เตะครับต่างคนต่างวืดครับ ยิ้มให้กันคนละหนึ่งที ออกซ้ายครับ สมิงน้อย
อ้าวจิ้มลำตัวครับบูโน่ จับโอ้โหหัวได้ขวาครับเอาหน้าตาจากยิ้มยิ้มอยู่ครับสมิงน้อย แหมรอยยิ้มนั้นหายไปแล้วครับ
ไม่ได้มาเล่นๆครับวันนี้ครับของแท้ครับบรูโน่เมเนเซส โอ้โหเตะหลุดเลยแล้วครับ โอ้โหถ้ายิ่งประกบในนี่เห็นเลยครับว่าบรูโน่นี่ใหญ่กว่าครับ วันนี้แกเตะสะเทือนไหมสมิงน้อย
ชักหน้าตาบอกบุญไม่รับแล้วครับสมิงน้อยบรูโน่แกไม่เล่นด้วยครับ
แหมเดินลงทุนเลยครับ รับของสมิงน้อยไปก่อนโอ้โหแล้วก็จ้วงคืนครับ วันนี้อย่าท้ออย่าถอยนะครับสมิงน้อยวันนี้งานหนักแน่นอน
ดูซึมๆไปครับสมิงน้อย
อย่าซึมอย่าเศร้าครับวันนี้วันหยุดครับสมิงน้อยครับ ต้องร่าเริงต้องคึกคักหน่อย โอ้โหปะทะกันไปในช่วงแรกนี่เห็นเลยนะครับว่า หนักแรงจริงๆครับนักชกบราซิเลียน
โอ้แล้วก็ พอประกบกันนี่เห็นนะครับว่าบรูโน่นี่ ตัวใหญ่กว่าครับ วงในครับโอ้ยเด้งตี ก็แหม ยังเป็นบรูโน่ครับนี่ครับหวดแข้งซ้ายตูมตูมครับเดินเข้าทำครับสมิงน้อยนี่ชกในเชิงรับครับ
โอ้โหวันนี้10ล้อปะทะรถปิกอัพเลยครับ รถปิกอัพนี่ของเรานะครับ
มันต้องดูครับว่า10ล้อจะพุ่งชนหรือว่าปิกอัพจะปาดเปรียวกว่าครับ โอ้มีหักศอกด้วยครับบรูโน่
นี่นะครับต้องขยันออกอาวุธนะครับ สิ่งเดียวที่สมิงน้อยนี่น่าจะเหนือกว่านะครับการออกอาวุธเป็นชุดครับ การเดินเข้าหาแบบไม่มีกลัว หัวใจนี่ใหญ่กว่ากำปั้นอยู่แล้วครับสมิงน้อย แหมลูกถีบสวยครับบรูโน่ หักในตีโอ้โหตีแทบถึงหน้าลุยกันต่อยก2ครับเด็ดมวยเดือดครับวันนี้มันระทึกใจแน่นอน3เบรกเราจัดให้ครับ เดินลุยครับสมิงน้อยครับตัดสินใจเดินเข้าชน
วงในครับ
โอ้โหต่างคนต่างเสียบครับต่างคนต่างเสียบลากมามีบิดครับ มีศอกซะด้วยครับบรูโน่
เกมเปลี่ยนครับสมิงน้อยเป็นฝ่ายเดินบ้างครับ
ลูกฝีมือก็ได้นะครับลูกบูก็ดีครับสมิงน้อยครับ ขอให้บอกครับ โอ้โหศอก อ้าว บวกกันเลยครับ ต่างคนต่างโดนต่างคนต่างหลุด
ยกระดับของเกมได้ดีขึ้นครับสมิงน้อยครับพอเดินทำก็เดินได้ครับ นี่ครับทำแล้วก็เห็นเห็นเลยครับ ตีได้ไหม
โอ้ จะเล็กจะใหญ่ไม่สำคัญครับตอนนี้ครับสมิงน้อย คู่ต่อสู้อยู่ตรงหน้าครับ เดินเข้าหาเดินเข้าชนจิ้มลำตัว
อ้าว
โอ้โหหายใจแรงขึ้นนิดหน่อยเลยครับบรูโน่ เจอลูกบุกตะลุยของสมิงน้อยเข้าไป มีหอบเล็กๆครับหอบเล็กๆไม่ใช่พายุครับ เป็นลมหายใจนี่เลยครับ
โอ้ทีมงานก็ตะโกนตี
โอ้โหยัดไส้ ลูกนี้ครับเต็มปากเต็มคำ ติดใจครับติดใจขอล็อกขอคีบอีกที แม่เริ่มจะมีจังหวะสโลซบเลยครับเริ่มจะมีซบครับบรูโน่ โอ้อาวุธเริ่มจะออกช้าครับเริ่มจะออกช้าลงแล้วครับบรูโน่ เกี่ยวแขนไล่แขนตีได้ไหม ยังไม่โดนครับโอ้โหเจอยัดไส้อีก ลูกทีเด็ดเลยครับเข่ายัดไส้ของสมิงน้อย
ไล่แขนครับโอ้มีหักสะบัดศอกครับสมิงน้อยแม่ โอ้ยกนี้นี่ มาครบเครื่องเลยครับ โอ้บรูโน่ถึงก็เป่าปากครับ
เดินเข้าไปโอ้โหแข้งขวาครับแม่ลงทุนรับก่อนครับบรูโน่ยังไง เอาคืนไม่ได้ครับ สมิงน้อย
อ้าวยืนตัวแข็งแล้วครับบรูโน่ โอ้หันมองพี่เลี้ยง
โอ้ขึ้นต้นตั้งต้นมาดีครับแต่ว่าตอนนี้ปลายปลายเริ่มจะเหี่ยวแล้วครับบรูโน่เมเนเซสเริ่มจะหันข้างให้เลยครับ สมิงน้อยตามติด
ตีได้ไหม
โอ้ย แม่มีเปลี้ยครับเปลี้ยอย่างเห็นได้ชัดครับ โอ้โหทีมงานพี่เลี้ยงบอลเลยครับต้องออกอาวุธเยอะๆครับบรูโน่เมเนเซสครับ
อ้าวยังมีพิษสงอยู่ครับบรูโน่ อ่ะง้างแม่กรรมการห้ามซะก่อนครับแม่ช่วงท้ายปลายยก2ครับ
เห็นมีขาปัดนะครับมีขาปัดเล็กน้อยครับบรูโน่ แต่อย่างว่าครับใครไม่ต่อยมวยไม่รู้ครับมันใช้แรงใช้กำลังเยอะ โอ้ก็มันซะแล้วครับ
อ่ะ สงครามวงในต่อครับสมิงน้อย อ่ะ ตีแล้วก็โอ้โหขย่มเลยครับ โอ้แล้วโถมตัวเข้าไปแบบ ดูสมิงน้อยครับ รัด ขยโยก
โอ้โหแกรัดเป็นงูเหลือมเลยครับสมิงน้อย รัดอยู่รัดแน่นรัดดี
อ่ะข้างบนก็มีศอกครับ โอ้บรูโน่นี่ ดูช้าลงไปอย่างเห็นได้ชัดเลยครับโรยลงไปครับ
เจอทีเด็ดวงในของสมิงน้อยเลยครับ ก็เริ่มเปรี้ยมาตั้งแต่ยกที่แล้ว เดินเข้าหาอย่างไม่หยุดหย่อนเลยครับสมิงน้อยลากมาตี
โอ้ล็อกสะพายแล่งเลยครับ
จะเด้งตีนะครับแต่ว่ามันยังไม่ถนัดครับบรูโน่ สงครามวงในเลยครับบรูโน่ก็อยากจะแลกครับอยากจะวัดเหมือนกันครับ ว่าสมิงน้อยโดนแล้วจะทนได้ไหมแต่ว่าแหมเท่าที่เราเห็นนะครับตอนนี้นี่สมิงน้อยนี่ตีได้ครับ ขยับเข้าไปโอ้โหแข้งขวา ตี ไปไหนไม่ได้ครับบรูโน่ เรื่องข่าวนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพของสมิงน้อยเลยครับ
อ่ะยังเดินหน้าต่อครับสมิงน้อยอ่ะลัดอีกที จังหวะการตีเข่าของบรูโน่ครับมันเป็นลักษณะตีแปะตีแปะครับ ดูด้วยสายตาก็จะเห็นโอ้โหดูเข่าของสมิงน้อยครับ
เป็นน้ำเป็นเนื้อมากกว่าเลยครับ
พลัง ความรุนแรงหรือว่าพลังทำลายล้างครับดูครับแตกต่างกันครับ โอ้โหหายใจยาวครับบรูโน่
ต้องตามงานครับแบบนี้ต้องตามงาน โอ้โหแข้งซ้าย แม่พละกำลังนี้ ถอยลดลงไปแน่นอนครับบรูโน่เมเนเซสครับ การปล้ำวงในนี่ใช้แรงใช้กำลังเยอะ
ก็ ช่วงท้ายปลายยก3แล้วครับสมิงน้อยก็สบายๆครับปล่อยการ์ดครับ ดีดแข้งครับ
แต่ว่าบรูโน่เมเนเซสยังไม่ยอมครับ ยังมีดื้อยังมีพยศ
โอ้นักสู้บราซิลรายนี้นี่ โอ้ใจสู้จริงๆครับ
ใจสู้ต้องจัดให้ครับต้องสนองให้หน่อยครับโอ้โหเสียบขวา ลากมาตีได้ไหม โอ้โหแค่ลากเขาเปรี้ยเลยครับบรูโน่บอก ไม่ต้องใช้แรงเยอะครับ พอพละกำลังมันหดถดถอยนี่จะทำอะไรนี่มันก็ติดติดขัดขัดเลยครับ เตะไม่โดนอีก
โอ้โหขาก็ยกแทบไม่ขึ้นเลยครับบรูโน่ดูครับ ก็ยกได้แค่ระดับเข่าของสมิงน้อยครับดูครับเตะไปก็ติดบัง แล้วก็เป็นสมิงน้อยสิงห์ป่าตองครับไอ้หนูหนุ่มหน้ามนจากภูเก็ตครับชนะคะแนนไปได้ครับแหมกันเหนื่อยเหมือนกันครับ